ครับ ติดตาม น้องไม่เกม ยังไงผมก็จะแพ้แล้วทำไมต้องใส่ผมมาใส่ดิกๆอย่างนั้นอะ จริงก็แค่ กันไปดีกว่า หาเซิร์ฟอีก โอเค เสียงเพลงคือแบบอย่างดัง คือเซิร์ฟกันอยู่โอเค ตัดภาพไปตอนนั้นเลย แอบอยู่ทาง อย่างด่วน โอเคไม่ตาย รู้แล้วทำยังไง นี่ครับเป็นโหมด Hide and Seek ครับ โหมด Hide and Seek แค่รอหนึ่งชาติ ใช่ไหม เกม โอเคมา สตาร์ทอีกสองหนึ่งเริ่มแล้วมา Hide and Seek จะได้ไปหรือเปล่า A few moments later คุณ 09US นะครับเป็นเขาน่าจะเล่นในคอม นะ อันนี้ map อะไรเนี่ย โอ้สเกล เช็ด อย่างเร็วเลยนี่สิจะทำไมเนี่ย รู้ละ เขาจะออกจากนี่ซึ่ง ต้องดูกัน ตรงนี้มีคนนึงโอเค โอเค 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 speed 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 gas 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 หนีด่วนทางนู้นทางนู้น หนีด่วนทางนู้นครับผม งานเข้าแล้วหนี งานเข้าแล้วหนี งานเข้าแล้ว น้องอยู่ทางนู้นเออ สูง สูงสูงสูง ไหนเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เราต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ ขึ้นไปเร็วโอ้โหเร็วมันก็ติดขัดอยู่เหมือนกันนั่นแหละ ว้าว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  yes เอื้อยไปเร็ว เอ้ยโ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 อ้ยเอ้ยเอ้ยเย่ ขอแคปหน้าจอกันนะฮะไปทำปกคลิป โอเค อย่างน้อยก็ไม่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายอะนะ เร็วอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ โอเคโอเคโอเคไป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  เฮ้ย ผมไม่เห็นมันนะ แล้วไงอะครับเหลือสองคน โอเค โอเค เหลือผมคนเดียว จะแพ้ไหมวะเนี่ย เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วหนีหนีหนีวิ่ง จังหวะนี้แค่วิ่ง แค่วิ่ง โอ้ทำไมมันยากตรงเนี้ยต้อง31 วิ จะแพ้ไหมเนี่ย เออ speed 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 run speed run อือหือ ทำไม่ไหน11 วิ เชียร์แล้ว วิ่งสิครับจังหวะนี้ อือหือ โอเค โอเค โอเค30 วิหวังจะรอดหวังจะรอดเลย โอ้ใกล้ผมมากเลยเมื่อกี้ อุ๊ย ไม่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 10 วิ10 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 วิ5 4 3 2 1ชนะ ชนะ yes ก็คุณมันเป็นเซียนอะครับ บ๊ายบายครับทุกคน